ไปทางไหนเดินตามคนนั้นไป
โดนไปอีกสามสิบห้าพาวนะครับ เฮ้ย
คืออันนี้นะคะต้องบอกว่าถ้าเราจะบินแบบว่าในประเทศของประเทศอื่นเนี่ยต้องเช็คดีๆนะเพราะว่าเราพลาดเนาะ เพราะว่าที่ยุโรปนะคะคือกระเป๋าที่จะต้องขึ้นเครื่องของเขาเนี่ยเขาปรับไซส์แล้วคือ
อืม
carry on บ้านเราคือไม่ว่าคุณจะไซส์อะไรอะก็แล้วแต่ที่เป็นไซส์ carry on จะเล็กจะเล็กกว่าหรือว่าจะไซส์ carry on ปกติอะค่ะคือน้ำหนักอะมันห้ามเกินเจ็ดกิโลแต่ที่เนี่ยเขาไม่สนใจน้ำหนักนะแต่เขาเอาไซส์ของกระเป๋า เพราะว่าเครื่องบินในประเทศเขาอะมันเล็กมาก สาย baggage เป็น
รีบายอยู่ไหน รีเคลมเก้า นู่น รีเคม
จอนะ
ฮะ
แต่ จุกมันเต็มเลย ซ้อมก่อน
หมดมันสุดแล้วเหรอ
เริ่มจากอันนั้นอะอันนี้มันแค่บอกว่าไป Double Tree คือแสดงว่าคือรถแต่ก็คือรถบัส
แล้ว stand stand D อยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งผ่าน stand A มาเองนะ ลองเดินไปก่อน
นี่เย็นมาก หนาว
โน่นเนี่ยเดินทะลุไปโน่นเลยมั้ง ก็มาถึงที่ Edinburgh airport แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในสกอตแลนด์ อ่า ไม่ต้องทำวีซ่านะครับ เพราะว่ามันเป็น ยู เค นะครับผมก็คือเป็น Great Britain เป็น United Kingdom ก็เลยไม่ต้องใช้วีซ่านะครับ ใช้แค่วีซ่าอังกฤษที่เดียว ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปที่ ท่ารถ Stand D นะครับ
ไม่ก็บอลไปลอนดอน
โอ้นั่งกันตูดบานเลย โอ้ warm มากหัวอากาศเย็นกว่าลอนดอนเยอะมากครับ ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่านะครับที่มา เออเธอตรงนั้นมันเป็นนั่นแล้วอะ เป็นเช่ารถแล้วอะ คือถามเขาดีไหมว่า Stand D อะไปทางไหน ออกไปดูกันไหม ขี้มูกไหลแล้วจ้า แล้ว Stand D มันอยู่ไหนวะ
คนต้องไปอีแชมป์นั่นแหละเราต้องเลือกเว้ยแล้วก็คือเลือกเมือง
อ้าว ร้านอาหารจีนในสกอตแลนด์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่
โอ้โหสงสารคนล้างรถอ่ะ
สถานี Waverly Bridge นะครับ ก็เป็น เป็น last stop ของรถคันนี้นะฮะ
ดูซ้ายมือดิล้างรถสงสารคนล้างรถอ่ะ คืออากาศมันหนาวมากอ่ะแล้วคนเอารถมาล้างจ้ะ โอ้โห ปิดเถอะ นี่สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะที่ Edinburgh แล้ว เหมือนใกล้มืดอ่ะ
อืม
เว้ยสวยมาก
วันนี้เราก็จะมาตามหาอเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ต้องตามกลับมา ต้องตามกลับมาคุมแมนยูนะครับ สักทีหนึ่ง เพราะว่าไอ้เหี้ยโซชานี่แม่ง เล่นพี่ยับ
Next stop, Western Corner, for connections with bus service thirty-eight.
ตึกรามบ้านช่องเขาก็ เป็นเดิมๆเลยเนาะ ก็ดูเป็นแบบอิฐๆอะไรที่แบบไม่เหมือนมันไม่ใช่สถาปัตยกรรมแบบใหม่อะ แล้วก็การมาเที่ยว ลอนดอนกับ Edinburgh ครั้งเนี้ย คือเห็นแต่พวกเทสโก้เห็นแต่ห้างเห็นแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีห้างสำหรับ สำหรับพวกแบบ เหมือนไทยวัสดุเงี้ยโฮมโปรยังไม่มีเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเขาอนุญาตให้ต่อเติมบ้านหรือเปล่าหรือว่ายังไงเพราะว่า มันไม่มีซูเปอร์สโตร์ที่แบบสำหรับ
Exit doors closing.
ซ่อมแซมบ้านหรือ เอาง่ายๆจะซื้อสีสักถังหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยจะไปซื้อที่ไหนนะ คือถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยอยู่ไหนก็ซื้อได้อะ โลตัสก็ยังมีมั้งหรือว่าไทยวัสดุก็ยังหาได้แต่ที่นี่เนี่ยคือ คือเขาอาจจะห้าม ทาสีด้วยอะไรด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะอย่างตึกเนี่ยบางตึกก็ เขาก็ยังคงความคลาสสิกไว้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยแม้แต่กรอบหน้าต่างกรอบประตู
Next stop,
แล้วก็ไม่มีใครที่จะทำบ้านให้ มันดูเป็น
for the Murrayfield
รูปทรงแบบ
International Stadium.
โมเดิร์นเลยนะครับอันนี้เมอร์เมอรี่ฟิลด์สนาม
เออ
เมอร์เรฟิลด์ไม่รู้ว่าสนามของอะไรสักอย่าง สนามฟุตบอลน่าจะนะครับเพราะจริงๆแล้วสกอตแลนด์กับ ยู เค เนี่ยลอนเอ่ออังกฤษเนี่ยก็มีความบ้าฟุตบอลพอๆกัน เพราะว่านักเตะ ของสกอตแลนด์เนี่ยคนสกอตแลนด์ก็ไป เอ่อค้าแข้งอยู่ในประเทศอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับใช่
แอนดี้โรเบอร์สันกับ เดอะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะตีเป็นคนอังกฤษไปไปด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างทีมฟุตบอลเนี่ยมันก็น่าจะมีคนต่างชาติได้ไม่เกิน สามถึงห้าคนในการลงหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งแมตช์เนี่ย น่าจะสามคนหรือหรือห้าคน ชาวต่างชาติไม่เกินครับเขาก็เลยจะต้อง คือด้วยความที่คนอังกฤษไม่ค่อยเก่งบอล มันไม่ค่อยเก่งกันมากเขาก็เลยเอาเอาชาติอื่นไปผสมด้วยเวลส์เอยหรือว่า สกอตแลนด์เอย หรือว่าไอริช เอยนะครับ ก็ต้องเอาผสมผสมกันไป อย่างของลิเวอร์พูลมีใครมั่ง
แอนดี้โรเบอร์สันจากสกอตแลนด์
คนเดียว
น่าจะคนเดียวนะ
แมนยูที่นึกออกตอนนี้ก็มีแม็กโทมิเนอยู่คนเดียวนอกจริงมีอีกแหละแต่นึกไม่ออก
Western Coast.
แต่ว่าลิเวอร์พูล น่าจะแค่นั้น นี่เราเจอเทสโก้แล้วนะ
ว้าว
เจอเทส
เอาละครับได้ที่ซื้อมาม่าแล้วล่ะ
เฮ้ยเรามาเอาอะไร
เนี่ยแม้แต่เทสโก้เอยหรืออะไรคือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย ผมว่าเขาคง คงดีไม่ดีอาจจะทุบตึก แล้วทำใหม่ แต่ว่าเนี่ยด้วยผมว่าด้วยกฎของของบ้านเมืองเขาอะที่อาจจะยังต้องการ keep ความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองไว้นะครับก็คือเป็นตึกเก่าๆอะไรเก่าๆผสมผสานกันกับ
ใหม่มาก
ป้าย แบบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเป็นมันก็น่าจะก็ดีนะมันก็สวยดี คือมันเป็นสถาปัตยกรรมแบบ สไตล์ยุโรปที่คลาสสิกยุโรปอะ เนี่ยทุกอย่างเก่าหมดเลยแต่มันดูเรื่องแต่มันก็ยังดูร่วมสมัยอยู่เนาะ คือถ้าเป็นเมืองไทยเราเนี่ยมันคงทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนเนี่ย มันจะทำด้วยไม้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะคีปอะไรไว้เดิมๆได้นะฮะ แล้วบ้านเรามันไม่ได้คุมโทนไง
Haymarket.
ใครอยากจะทาสีชมพูทั้งหลังก็
For Haymarket Railway Station and the Edinburgh International Conference Centre.
ทาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งที่นี่ไม่น่าจะได้ น่าจะมีกฎหมายสักอย่างเกี่ยว กับตรงนี้
And the following hotels: Haymarket Pub Hotel, Hilton Grosvenor, and the Leonardo Royal Hotel. Connections with bus services two, three, four, twelve, twenty-five, twenty-six, thirty-one.
อะไรเนี่ยคืองาน
อันนี้ก็เป็น Edinburgh Castle นะครับ เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงที่สุดของสกอตแลนด์ สวยมาก
สวยมาก
อารมณ์ประมาณภูเขาทองบ้านเรา ไม่น่าใช่
ๆแต่ว่าเขาคงแบบว่า
โอ้โห
เขาเหมือนกำลังจะมีงานอะไรไหม
อืม
เหมือนน่าจะเขาดาวปะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ย Edinburgh น่าจะจัดตรงนี้มั้ง
อู้สวยมากสวยมากๆซึ่งวันนี้เราเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่ามันปิด
หืมดูปราสาทอันนั้นดิ
เราไปถึงยังอ่ะ
ยอดแหลมเปี้ยวเลย
อันนั้นคือนั่นไง
สอง stop
อ่า Scottish Monument
อ๋อเหรอ
ที่เราจะไปพักใกล้ๆตรงนั้นใช่แหลมแหลมหลังนั่นอ่ะคือ Scottish Scottish Monument อืม Oopsie
เพื่อจะแบบเสียง
เธอข้างหน้าคนเยอะมากไม่รู้เขามีงานอะไรกัน
Warning,
เหรอ
exit doors closing.
เสียงสูดน้ำมูกอาจจะเยอะหน่อยนะ เพราะว่า โอ้โหแบบมันหนาวซะจนน้ำมูกไหลอะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือน้ำมูกไหลแต่ไม่จามเลยนะครับ มันเหมือนมันชื้นในจมูกมากกว่า
ใกล้ถึงแล้วนะ
โอ้โหคนแต่งตัวกันแบบ
ไปต่อไปแล้วนะ
เดี๋ยวเขาก็จอดให้เราลงแหละ
Welcome to Edinburgh City Centre.
นี่ไง Edinburgh Christmas
We are now approaching Waverley Bridge, our city centre terminus.
เอ้ ย เอ้ยเอาแล้ว
ตรงนี้เลย
Please remain seated
เฮ้ยเจอแล้วเนี่ย
until the bus comes to a complete stop.
โอ้
ที่โดนกรีดร้อง
During your visit, why not learn more about the history of Scotland's capital city
อ้าว คนละอันเหรอนี่ไง เธออันเดียวกัน เนี่ย Scotland
with one of our
ใช่ไง
Monument
five-star open-top
ถ่ายดิ
อ๋อโอ้ โห
Edinburgh bus tours,
ถ่ายไม่ถึงอะ
or explore our beautiful country further
เรียก ลงแล้ว
เราต้องลง
afield with a Scottish
น่าเล่นว่ะ น่าจะห้าร้อยค่าขึ้น
ลองดูอุ้ยมันสูงไปไหมวะ
ไม่ได้
ไม่รู้ว่า
กลัวอะไรเรา
ฉี่แตกแล้วไม่รู้แล้ว
เออเข้าห้องน้ำที่โรงแรมก่อนดีกว่า
โอ้สูงมาก เฮ้ย
อันนี้อะไรนะ อะไร monument นะ
อ่าน่าจะสกอตแลนด์ ไม่ก็อันนั้นอืม ต้องดูก่อน นี่คือ Christmas Market นะคะที่ Edinburgh ซึ่งเราอยากมามากอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับทริปเราทริปเราก็คือมีคริสต์มาสกับ อ่า New Year เนาะแต่ว่า New Year เราซื้อเอออันนี้ก็พอแล้ว
อันนี้ก็เป็นงานวัดบ้านเขานะ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็เป็นวัดวิสาขบูชาอะไรอย่างนี้เนาะ
มีงานเนาะเยอะๆอะ
วันประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ กับวันเกิดของพระเยซูนั่นเองนะฮะ
อืม
เวฟลี่นะครับ
นี่ไงเขา on เขา off เราจะนั่งปะล่ะ
จะดีเหรอ
หนาวนะ
อืม
ไป